ว้าว ขอโพลหน่อยครับ ฟุตผีโอ้โห ไทยใช่ไหมครับเนี่ยไทยคิดแน่ๆเลย ว้าว ว้าวฟุตผีซะด้วยสิ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยกูไปเข้าห้องน้ำมาอะไรวะเนี่ยเฮ้ยได้ไอเด็กนี่ เออเออเด็ก เด็กหัวร้อนเข้าสิง อ่านักเลงคีย์บอร์ดเข้าสิงอ่า นักเลงคีย์บอร์ด โอ้โห พีพีก็ใช้ได้นี่หว่า เฮ้ยเฮ้ย ไม่นะลูกอีแลนเนอร์เข้าสิงกันเลย ไม่ได้แล้ว ไม่อีแลนเนอร์เพื่ออะไรอ่ะพีพีปกติก็ได้ไหม เฮ้ย เกินปุ๋ยหมุย เฮ้ยแลนเนอร์เพื่ออะไรอุ้ย noob easy easy noob noob ดันทำไม เฮ้ย เฮ้ย อย่ารันอยู่วะ เฮ้ย ไม่ไม่นะ อีเข้าไปจะหายแล้วหรือว่าจะรีตัวอย่างนั้นเหรอ เชียบไหนละ เฮ้ย ไม่ เฮ้ยเกินไป เฮ้ย โอ้ โอ้ อยากได้ Fist of Darkness ไปตีหนวดดำจังเลยว่ะ โอ้ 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 อะไรครับไอ้เฮ้ย ไม่ อะไรครับเนี่ย ไปดีกว่า ไม่อยู่แล้ว โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เกินไปไหม ไอ้หนู ไม่นะครับ พี่เขาจะฆ่าผมเลย ไปละ ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้วจ้า เอาตายน้ำเอาตายน้ำเอาเอา เอา เฮ้ย ไอ้ รีบตายน้ำไปดิ อ่า <laughs> ไม่ ว้าเฮ้ย เกินไป นูบ นูบ นักเรียนคีย์บอร์ดเข้าสิง หนึ่งหนึ่ง โอเค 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 มา ยอ น่าจะ easy นะ รอบเนี้ย เอ้ย เอ้ย คือเดี๋ยว combo ยับเลย ฮันแน่ combo พาราซี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรอ่ะ อ้า จะตายดิ จะตายดิ เอ้ย อุ้ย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  อ้า โอ้ โอ้โห เฮ้ย อะไรกัน easy งั้นหรือ เอ้ย noob ด้วย ไอ้พวกนักเลงคีย์บอร์ดไอ้ หัวร้อน หัวร้อนไอ้ เฮียค่าหัวตกรัวๆเลยวันนี้ ไม่อยากพีพีแล้วเดี๋ยวแพ้อีก พิมพ์ขอค่าหัวดีกว่าเผื่อเขาจะให้ ขอค่าหัวหน่อยครับเผื่อมีคนจะให้ เอา เอาอะไรอ่ะ ได้โปรด ได้โปรด โรตีพีทผมตกมาทั้งวันละครับพี่ ผมขอเลยได้ไหมครับ โรตีผีได้ไหมครับพี่ เอ้ยเกินไปเปล่าไอ้นูเว้ยบอกพี่พี่กูดีกว่าเออหัวร้อนนักเลงคีย์บอร์ดเข้าสิง น้อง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 
ครับครับพี่ครับครับครับพี่
ช่วยช่วยช่วยพี่คายมารีคนนั้นหน่อยได้ไหมตรงนู้นอะบอสฟูจิอะ
ได้เลยพี่ได้เลยพี่
คือพี่สู้มันไม่ไหวเว้ย
เอาแม่งดิ
คือเราต้องพลังมิตรภาพใส่มันละ
ใช่ใช่พี่พูดจริง
คือแบบพี่หนึ่งหนึ่งมันไม่ไหวว่ะ นี่ไงมันกำลังจะตีบอสพอดีเอ้ยมันเปิดก่อนเลยว่ะ
ใช่
มา
พี่พี่โดนพี่โดนโดนโดนพี่เอาไปดิพี่
นี่ไงนี่ไง
ไหนพี่
นี่ easy นี่นี่ easy เลย
สวยพี่สวยพี่
easy easy noob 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 เอาแล้วทำไมอะครับทำไมอะครับ
อ้าว
โอ้ขอผลเหรอเฮ้ยสองคนเลย งั้นก็มา มาเลยครับมาเลยมาเลยมาเลย โอเคนี่ขอผล ก็ให้ผลไปเลย นี่ โอ้ นี่ไง what อะอะไรก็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 แลกผลไง อะนุ what อะไรครับ นูบเอ้าเฮ้ยเกินไปไหมไอ้หนูเว้ยกูหัวร้อนนะเว้ยอะไรคิดว่าเขาสิงเออ เชี่ยเอ้ยกูตีบอสเจเรมี่ไม่ไหวว่ะทำไงดีวะ
โอ้
เชี่ยต้องขอแบบพลังเพื่อนช่วยแล้วว่ะ ช่วยตีบอสหน่อยครับ หน่อยครับ จะมีใครช่วยหรือเปล่าวะ จะมีใครมาช่วยหรือเปล่า เฮ้ยมาแล้ว บุคคลใจดี หรือเปล่าใช่เข้ามาแล้วจะช่วยเรา นี่ไงมาแล้ว ครับช่วยตีบอสหน่อยครับพี่ นี่ครับพี่ช่วยผมตีบอสหน่อยผมตีไม่ไหว เอ้ย เอา นี่ เอ้ยเอ้ยพี่ครับเอาว่าจะตายผมจะตายแล้วพี่ เอ้าวอไปไหนล่ะอยู่นี่ เออ เออเออ เดี๋ยวขอบคุณมากครับพี่เอ้าเฮ้ยไอ้แกบอกช่วยกูตี นูบ นูบเออไอ้พวกหัวร้อนหัวร้อนหัวร้อน นักเลงคีย์บอร์ดเข้าสิง อ่า easy เออ อยากสุ่มผลว่ะแบบไม่อยากดวงเกลืออะไรอย่างเงี้ยเออเออ ขอ game pass หาผลหน่อยครับ มันแพงไปอะ ครับ เอ้ยหนู what the fuck เอ้ยไอ้หนู หนูอะไรเราอะฮึ easy ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิป สิบ อย่างที่ต้องเจอใน Blox Fruits นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเล็กๆมาโรชินนี้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับผมเอ้ย อ้า เอื้อไอ้หนู